ก็ไม่น้อยหน้า อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ในจำนวนนั้นก็มีรูปนี้อยู่ด้วย หลวงพ่ออุ้น วัดตาลกง เพชรบุรี วันนี้เรามาลงรายละเอียดเรื่องของหลวงพ่ออุ้นนะครับ เพชรบุรีเมืองเก่าประวัติศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมโบราณ มีโบราณสถานโบราณวัตถุ วัดวาอารามต่างๆเจริญรุ่งเรือง สืบทอดอารยธรรมกันมาหลายยุคหลายสมัย นอกจากความเจริญด้านศิลปวัฒนธรรมแล้ว เพชรบุรียังเป็นเมืองคนเก่ง คนจริง คนดี เมืองธรรมะ พระเกจิอาจารย์ดังที่สืบทอดพุทธาคมจากครูบาอาจารย์อย่างไม่ขาดสาย ในยุคปัจจุบันพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือกิตติคุณ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานับถือของพุทธศาสนิกชน อีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่ออุ้น สุกาโม ซึ่งอยู่ในความนิยมศรัทธาระดับแนวหน้าของเมืองไทย หลวงพ่ออุ้น หรือพระครูวินัยวัชรกิจ อดีตเจ้าวาดวัดตาลกง ตำบลมาดปะเขา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระนักพัฒนา พระนักปฏิบัติ เคร่งครัดพระธรรมวินัย มีบุคลิกลักษณะผิวพรรณผ่องใส อัธยาศัยเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา ใครไปหากราบไหว้ ท่านต้อนรับทุกคน ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ด้วยไมตรีจิต สมเป็นสมณะพุทธบุตรธรรมทายาท เนื้อนาบุญอย่างแท้ ร้อยห้าสิบ ปีกว่า ตามประวัติที่คนเฒ่าคนแก่เล่าสืบทอดกันต่อๆมา ณ บริเวณที่ตั้งสำนักสงฆ์ สำหรับเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงรู้จักกันดีในอดีต คือหลวงพ่อตุ้ม มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความสำคัญที่เล่ากันว่า ภายในอุโบสถวัดตาลกง หลังเดิม สันนิษฐานสร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า มีผงพุทธคุณ เสน่ห์เมตตามหานิยมสูงบรรจุไว้ เป็นของหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันชลบุรี ในสมัยที่หลวงพ่อตุ้มเป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสอีกรูปหนึ่งคือหลวงพ่อผิว ผู้เป็นลุงของหลวงพ่ออุ้น เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ที่เชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์เวทวิทยาคม อาคมขลังรุ่นเดียวกับหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง ทั้งมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับหลวงปู่นาควัดหัวหิน พระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่คำวัดหนองแก จนมาถึงยุคสมัยของหลวงพ่ออุ้นสุกาโม ได้เป็นเจ้าวาดวัดตาลกงปี ถือกำเนิดเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน แปด คนคือ หลวงพ่ออุ้น หลวงพ่ออิน หลวงพ่อเอื้อน นายพวง นางแดง นางพุทธ นางเพี้ยน นางผวน ของโยมพ่อบุญอินพรมโยมแม่เล็กอินพรมณบ้านหนองหินถ่วงตำบลมาบปะเขา อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี เริ่มการศึกษาเบื้องต้นหนังสือไทยขอมที่วัดไสค้าน จนกระทั่งจบการศึกษาภาคบังคับแล้วมาช่วยเหลือบิดามารดาประกอบอาชีพในด้านการเกษตรกรรม ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดตาลกง ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีพระอธิการชัน วัดมาดปะเขาเป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการผิววัดตาลกงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการขาวเป็น พระ อนุสาสนาจารย์ ได้รับฉายาสุกกาโม ครั้งอุปสมบทแล้วได้อยู่จำพรรษาที่วัดตาลกงศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อผิว และศึกษาข้อปฏิบัติเรื่อยมา การศึกษาพุทธาคมของหลวงพ่ออุ้นเริ่มจากการอยู่ปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อผิววัดตาลกงซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เชี่ยวชาญไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถาอาคมรุ่นราวคราวเดียวกับสหธรรมิก กับหลวงพ่อเพลิน วัด หนองไม้เหลืองทั้งยังเก่งทางด้านวิปัสสนากรรมฐานเมตตาอยู่ยงคงกระพันซึ่งใกล้ชิดกับหลวงปู่นาควัดหัวหิน ทั้งเคยเดินทางไปขอศึกษาวิชาความรู้จากหลวงปู่นาคอยู่เป็นประจำ หลวงพ่อผิวธรรมสิริเป็นพระเกจิทรงคุณวิเศษของเมืองเพชรบุรีในยุคนั้น แต่อุปนิสัยของท่านชอบอยู่อย่างสันโดษเก็บตัวเงียบไม่ยอมเปิดเผย มีดีมานาน จะลงณที่กระหม่อมให้ผู้ไปหาท่านสักครั้งหนึ่ง ในพรรษาต่อมาหลวงพ่ออุ้นเดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อเล่าเรียนฝึกปฏิบัติ กรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานพุทธาคม โดยเรียนฝึกวิชากสิณจนชำนาญในกสิณสิบ รวมทั้งตำรับตำราการทำผงเมตตาชั้นสูงจากหลวงพ่อทองสุข ในการเรียนวิชาของหลวงพ่ออุ้นนั้นต้องเดินทางจากวัดตาลกงไปเรียนที่วัดตโนดหลวงครั้งหนึ่งจะต้องไปพักอยู่วัดตโนดหลวงถึงสิบห้าวัน ไปกลับอย่างนี้อยู่เป็นประจำ และยังออกปริวาสร่วมกับหลวงพ่อทองสุข ขึ้นเขาไปบำเพ็ญเพียรในป่าช้าก็บ่อยครั้ง สำหรับวิชาที่โดดเด่นสำคัญของหลวงพ่อทองสุขยากนักที่ศิษย์ผู้ใดจะได้รับการถ่ายทอด คือวิชาทำผงพระจันทร์ครึ่งซีก วิชาผงพระจันทร์ครึ่งซีกเป็นอย่างไร ว่ากันว่าเป็นผงเมตตามหานิยม ที่มีพุทธคุณอมตะล้ำเลิศ ยิ่งกว่าผงอิทธิเจและผงปัทมังหลายเท่านัก จากวิชาผงพระจันทร์ครึ่งซีกนี้ หลวงพ่ออุ้น ไม่ปรากฏว่าท่านนำออกมาทำผงเลย เพราะมีกฎสัจจะที่สำคัญมาก นอกจากนั้นหลวงพ่อทองสุขยังได้สอนการทำผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช และผงหน้า พระพักตร์ ซึ่งเป็นตำรับสุดยอดของพระผงวัดนกจังหวัดอ่างทอง ตำราผงหน้าพระพักตร์นี้ทราบว่าได้สูญหายไปจากวงการไสยศาสตร์เป็นเวลานานแล้ว หากมีอยู่หรือตกเป็นมรดกแก่ผู้ใดก็น้อยเต็มทีที่จะรู้ได้ สำหรับวิชาณปัตตลอดนั้นหลวงพ่ออุ้นได้รับการถ่ายทอดเช่นกัน วิชานี้จะสังเกตได้ถึงวัตถุมงคลของสำนักงาน วัดตโนดหลวง มียันนะปัตตลอดและณปัทมังปรากฏอย่างชัดเจน รวมทั้งวัตถุมงคลศิษย์สายหลวงพ่อทองสุขทุกรูป จากนั้นต่อมาหลวงพ่ออุ้นได้ไปกราบนมัสการพระอธิการชันวัดมาดปะเขา ขอศึกษาเล่าเรียนวิชาไสยศาสตร์ ซึ่งพระอธิการชันท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อดิ่ง วัด บางวัว เป็นวิชาอยู่ยง คงกระพันและเสกลิงลม วิชาขับคุณไสยทำประหลอด เล่นแร่แปรธาตุ เรียนวิชาจากหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง เรียนวิชาทำตะกรุด และประหลัด ตามตำรับหลวงพ่อโศก วัด ปากคลองบางครก นอกจากนี้ท่านยังเรียนวิชากับอาจารย์ที่เป็นคฤหัสถ์อาทิ อาจารย์โม ซึ่งเป็นหมอศักดิ์ชาวเพชรบุรี เรียนวิชาทำสีผึ้งมหาเมตตา วิชาลงเลขยันต์ ลงสมุนไพร ตำราสมุนไพรจากหมอชำ หมอไสยศาสตร์ ชาวอำเภอท่ายาง เมื่อหลวงพ่ออุ้นได้เรียนวิชาไสยเวทต่างๆมาอย่างช่ำชองแล้ว ก็ได้เคยนำเอาวิชาสักยันต์มาสักลงให้กับบรรดาศิษย์และชาวบ้าน สักเสือพยองเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ และบุคคลที่สักไปเหล่านั้นเป็นคนดังก็มาก เป็นคนดีก็มี ภายหลังท่านมาพินิจพิจารณาถึงวิชาเหล่านี้ว่าไม่สมควรนำมาใช้ให้กับบุคคลต่างๆ เพราะบังเกิดมีทั้งดีและชั่วผิดและถูก ไม่มีใครเป็นคนดีได้ทั้งหมด นับตั้งแต่วันนั้นท่านจึงหยุดการสักและหันมาช่วยชาวบ้านด้านขับคุณไสยขับผีไล่วิญญาณพเนจร หลวงพ่ออุ้นสุกาโม ท่านมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในไสยเวทพุทธาคม กรรมฐาน วิปัสสนา มีฌานสมาบัติแก่กล้า มีวิชาธรรมมงคล ธรรมวัตถุ ธรรมผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตีนิสิงเห ผงมหาราช ผงหน้าพระพักตร์ ผงพระจันทร์ครึ่งซีก ผงยาเพชรจินดา ทำชินประหลอดเล่นแร่แปรธาตุสักยันต์ หุงสีพึ่ง ลงนะ บรรจุพลังเสือโคร่ง หนุมาน เสกลิงลม ขับคุณไสย ขับวิญญาณผีสิง วิชาเสกประหลัดขิก ตามตำรับหลวงพ่อโศกวัดปากคลอง เรียนอยู่และปฏิบัติได้ผลสำเร็จสุดยอดวิชาไสยเวทต่างๆ เหมือนพระเกจิอาจารย์โบราณที่มีชื่อเสียงในยุคอดีต เป็นเหตุปัจจัยทำให้วัตถุมงคลทั้งหมดของท่าน มีพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังหลายด้าน เช่น อยู่ยงคงกระพันมหาอุดแคล้วคลาดเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์และค้าขาย วัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงพ่ออุ้นที่สร้างขึ้นในครั้งแรกคือ พระสมเด็จเหม็น โดยเริ่มต้นการสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และสิ้นสุดในปลายปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมเวลาถึงสามปี โดยหลวงพ่ออุ้นร่วมกับพระสงฆ์ภายในวัดตาลกงช่วยกัน ผงพุทธคุณที่นำมาผสมทำพระสมเด็จเหม็นในครั้งนั้น มีผงอิทธิเจหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เป็นผงเก่าแก่ที่ได้มาทำไว้ในอุโบสถหลังเก่าของวัดตาลกง ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแก้วอยู่ที่วัดปากทะเล ผสมกับผงพุทธคุณของหลวงพ่ออุ้น แล้วนำมาหมักผสมกับข้าวสุกจากปากบาทและก้นบาทของพระสงฆ์ที่ได้บิณฑบาตมา การหมักถ้าครั้งใดหมักทิ้งไว้หลายวันก็จะมีกลิ่นเหม็นมาก และถ้าหมักไว้ชั่วข้ามคืนจะมีกลิ่นเหม็นน้อย จึงเป็นเหตุให้พระสมเด็จเหม็นมีกลิ่นเหม็นมากน้อยไม่เท่ากัน พระผงสมเด็จเหม็นสร้างประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เหรียญรูปไข่รุ่นแรกสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มีสี่เนื้อ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ และเนื้ออัลปาก้า เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์มากมาย เป็นที่ยอมรับของวงการนักนิยมสะสมพระเครื่อง เป็นเหรียญที่มีคุณค่า มีค่านิยมสูงอย่างรวดเร็ว ซึ่งยังไม่เคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน และต่อมาได้มีการสร้างเหรียญอีกต่อเนื่องหลายรุ่นจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้าย ด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุ้นมากประสบการณ์ ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม เสน่ห์คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย ปราบคุณไสยได้ผลประจักษ์ชัด ท่านสร้างขึ้นเพื่อเน้นพุทธคุณ ด้านคุ้มครองป้องกันภัย แม้จะเป็นพระใหม่ที่มีการสร้างเพียงไม่กี่ปี ก็จัดว่าเป็นพระใหม่มาแรงพุทธคุณสูง ได้รับความนิยมมาก หลวงพ่ออุ้นท่านมรณภาพเมื่อเวลา หกนาฬิกาเก้านาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมสิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี เจ็ด เดือน ยี่สิบสอง วัน พรรษา เจ็ดสิบสี่ ท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิริ ท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทางเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว แล้วก็ YouTube คัมภีร์นิว วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ กราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ